ยืนชิงช้าในสมัยนั้นนะฮะ จนมาถึงรัชกาลที่สามก็ให้ถือว่าผู้ใดยืนชิงช้าผู้นั้นเป็นผู้แรกนา พอมาในสมัยรัชกาลที่สี่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิธีสงฆ์ขึ้นเพิ่มขึ้นในพระราชพิธีต่างๆทุกพิธีนะครับดังนั้นพระราชพิธีพืชมงคลจึงได้เริ่มขึ้นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาแล้วก็ได้รวมกับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเลยมีชื่อเรียกรวมกันว่าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญอย่างที่ได้เรียนให้คุณผู้ชมได้ทราบไปในตอนต้นว่าเป็นพระราชพิธีนะครับที่ประกอบด้วยสองส่วนก็คือมีพิธีพุทธนะครับก็คือพระราชพิธีพืชมงคล และพิธีพราหมณ์นะครับก็คือพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญครับ
ค่ะในวันนี้นะคะเรามีพิธีกรรับเชิญนะคะ คือคุณทัศนะลาภรวยที่ปรึกษาอธิบดีกรมการข้าวค่ะจะมา ลูกพูดถึงพันธุ์ข้าวที่จะนำมามอบในวันนี้แล้วก็ใช้ในพระราชพิธีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพันธุ์ข้าวที่จะนำมาใช้ในพระราชพิธีครั้งนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
พันธุ์ข้าวที่จะใช้ในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปีนี้นะครับก็ยังคงเป็นพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งร้อยห้าซึ่ง ซึ่งกรมการข้าวได้ จัดเตรียมมานะครับจากแปลงนาทดลองที่ในโครงการสวนจิตรลดานะครับซึ่งเราทำตรงนั้นในปีนี้กรมการข้าวได้
ค่ะ
ขอพระราชทานนำพันธุ์ข้าว สี่พัน นะครับที่เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานเนี่ย นำมา บรรจุซองจำนวน สามแสนหกหมื่นหกพัน ซองนะครับเพื่อที่จะแจกจ่ายเป็นสิริมงคลให้กับ พี่น้องเกษตรกรรวมทั้งประชาชนผู้สนใจทั่วประเทศด้วยนะครับนอกจากที่จะเอามาใช้ในพระราชพิธีนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
พันธุ์ข้าว ทั้ง สี่พัน ที่จะนำออกแจกจ่ายเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งร้อยห้าพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่ง
ค่ะขณะนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีนะคะมายังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้วค่ะ ทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทค่ะ ค่ะสำหรับพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะคะเป็นพิธีการเพื่อความเป็นสิริมงคลและบำรุงขวัญของเกษตรกรค่ะกำหนดจัดขึ้นในเดือนหกของทุกปีนะคะซึ่งเป็นช่วงที่เหมาะสมเพราะว่าเป็นการเริ่มต้นการทำนาซึ่งเป็นอาชีพหลักของประชาชนชาวไทยค่ะ โดยการจัดงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญกระทำเต็มรูปแบบบูรพประเพณีครั้งสุดท้ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และเว้นไปจนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยสาม ค่ะ จึงได้มีการ